เพิ่มด้วยสตอที่มาจากระยองผอส่งมาให้แม่กิน
อืม กินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ส่งมาให้แม่ให้น้องนั่นแหละ ใส่สตอตุมๆเลย
ตำป่า
ตำป่า
อืม อืม ต่อค่ะนี่ แคบหมู อืม มืดไปหน่อยนะคะ เพราะว่าลืมเปิดไฟนี่ ตำปลา
ตำป่า กินตำป่ากันจ้า มื้อเย็นจ้า
อืม
กะหล่ำปีไม่น่ากินเลย
ผักเราหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อืม
ไอ้นั่นมันเน่าไปหมดแล้ว
อ่า
ไอ้ผักไอ้กาดแก้ว
อ๋อ อ่ะ คุณยายลองกินก่อน จะแซ่บเหมือนวันที่ลูกซื้อไหม
แซ่บกว่าวันนี้ไม่หวานเหมือนวันนั้น
ว้า
แม่บอกเผ็ดนะเผ็ดไม่มาก
อืม
วันนั้นมันเผ็ดเกิน กินไปกินมาแล้วอื้อหือ
เต็มเต็ม กินกิน เราต้อง อืม
เหมือนนะ
ยังไม่ได้กินเลยกินแคบหมู ตำป่าค่ะ เพิ่มสตอ
สตออร่อยมันกรอบ
อืม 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 มีข้าวโพดด้วย อืม อืม อร่อย
มันก็สตอกรอบมากนะ
อืม มันซูมแล้วนะ ซูมไม่ได้ ผู้ชายตำด้วยนะ
อืม ยังเด็กๆอยู่เลย
อืมใช่วัยรุ่น
พูดจาดี
อืม
พูดเพราะ
ใช่ ตลาด ตาลเดี่ยว
ตลาดตาลทอง
ตาลทองตลาดตาลทองตรงแก่งคอยนะคะ เพราะว่า เลย เหมือนไปอยู่ร้านเดียวมั้ง
อยู่ตรงหน้าเซเว่นเนี่ย
เอออยู่ตรงหน้าเซเว่น อืม
ติดก็ไอ้ที่เขาปิ้งข้าวโพดร้านปิ้งข้าวโพด
อืม
หากินอร่อยอร่อยยาก
ใช่โอเค อืม อร่อย มะนาวสดนะ หอยอะไรนะลืมละ
หอยเชอรี่มั้ง
หอยเชอรี่หอยดอง อันนี้ก็ก็อร่อย
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง อืม ปลาร้าแซ่บ
อืม ชิ้นใหญ่เกิน
อะไร
กาดดอง
อืม ใช่เหรออันนี้
ใช่ ผักกาดดอง หัวมัน
เออ
อะไรจะว่าอะไร
นึกว่ามะเขือเทศ
ไม่ใช่
อืม บ้านเราอยู่หน้าบ้านเนาะมีโต๊ะเข็นเข้าหน้าบ้านนะ เออเสียงเจี๊ยวจ้าวนิดนึง
สตออร่อยมาก
มันเขามีอันนี้ด้วย
ก็มีวันนั้นก็มีไหลบัว
อืม อืมอร่อย สตอสตอ อืม ก็เฉดก็เฉดวันนั้นเราหมดยัง
ยัง
ฮะ
ยัง แม่ว่าจะเอาไว้แกงส้ม
อ๋อ
ซื้อปลาทับทิมมาไว้ตวงว่าจะทอดปลาทับทิมใส่ แล่ปลาทับทิมเป็นชิ้นๆอ่ะ แล่เอาแต่เนื้อมันอ่ะแล้วทอดเป็นชิ้นๆบา
เสียงมันดัง
ย ไปเจอกันคลิปหน้า
เออ